Market เขาเรียกว่าการทำ validate ทดสอบตลาด เป็นการทดสอบตลาด มีตลาดนี้จริงไหม การทำตลาดนี้เป็นยังไงได้บ้าง หลังจากที่เรามีไอเดียทำบราวนี่ขึ้นมา เราก็ต้องทดสอบตลาด แล้วก็ลองดูวิธีการขายช่องทางการขาย
ใช
มัน่จะมีคำว่า market validation นะครับ เรื่องของ market เรื่องของการพิสูจน์ตลาดก่อนว่าเยอะแค่ไหน สอง ถ้าเราจะขายเราขายช่องทางนี้ขายได้ดีไหม ก็ลองขายดู ขนมลองทำให้เขาชิม แล้วก็ product validation เนี่ย มันจะช่วยทำให้เรื่องของการเปรียบเทียบแล้วทดลองว่าสินค้าต่างๆ ได้พัฒนาต่อมาแล้ว แตกต่างพิเศษหรืออะไรไม่เหมือนคนอื่นบ้างหรือไม่
ใช
คน่กินเป็นยังไงบ้าง และยอมซื้อในราคานี้ได้หรือเปล่า
ถูก
พี่นกได้ทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างนี้ อยู่ภายในเดือน
ปลายมีนาจนถึงต้นเมษา
เม มีนาถึงต้นเมษายน ผมบอกว่าเวลามันมีวิกฤตหรือมีวิธีการคิดต่างๆ เมื่อเรามีไอเดีย เราจะคิดว่าจะเริ่มทำเพื่อจะขายฮะ เมื่อมีแรงบันดาลใจแล้ว เราต้องทดสอบตลาดก่อนว่ากลุ่มนี้ใช่ไหม เมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บไอเดียวิธีการขายขายแบบไหนอ่ะทางกลุ่มเพื่อนๆก่อน แล้วเขาชิมเป็นอย่างไร Product มันฟิตไหมว่าเปรียบเทียบมาแล้วพอน้องๆก็คนบอกเฮ้ยมันดีมากเลย คุณแม่คะ ขายเลยค่ะ
ใช่
กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้เพื่อจะได้ส่งต่อให้กับคนอื่นๆด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ